ข่าวบันเทิงและละครเรื่องกล้าผาเหล็ก คืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบนะครับ และวันพรุ่งนี้ครับติดตามชมละครเรื่องใหม่แคนสองแผ่นดิน จะเสนอให้ชมเป็นตอนแรกครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สติมาสุขะเมทติ คนมีสติย่อมประสบความสุข
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นปฏิบัติการค้นหาเรือดำน้ำท่องเที่ยวไททันสูญหายอยู่นอกชายฝั่งของแคนาดา ขณะดำน้ำชมซากเรือไททานิก หลังจากเครื่องบินรบของกองทัพอากาศแคนาดาสามารถตรวจจับสัญญาณเสียงใต้ทะเลได้ แต่ว่าล่าสุดยังไม่พบเรือดำน้ำไททันซึ่งตอนนี้เหลือออกซิเจนสำรองในเรือไม่ถึง 30 ชั่วโมงแล้วลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ